มาแต่ จังหันครับ
มาแต่จังหัน โอ้ ถ้าบ่หลงบ่ จี พี เอส ทางบ้านเฮามันเป็นจังซี่เลยครับเดี๋ยวมันสิตัดมันสิตัดแล้วก็ไปตัดแล้วก็ไปไม่เริ่มไม่จับเส้นทางไม่เรื่อยๆไหม
ไอ้ตัวที่ตัวเรียนหอดราชสมอคน
บ่ได้มาเส้นใหญ่เด้มันไปเส้นคล้ายๆว่าเส้นลัดเอาแหม ลัดหม้องนี้ซอดออกไปจังซั่น
จับมาตามนั้นมันลัดไปเลยแม่นบ่
แม่นครับลัดมาเลย
แม่นครับมันบ่คืออยู่ในกรุงเทพถ้าในกรุงเทพมันก็ชั่วแน่อยู่มันเป็นคล้ายๆว่าสัญญาณมันบ่ค่อยดีแล้วมันอันนี้ไหมครับ
แม่น
สัญญาณบ่ค่อยดีแล้วมันเด้งหน้าเด้งหลังไปเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งสิ มาจากอำเภออำเภอเนาะเมืองหมู่เนาะ
ครับเบื่อจังหาร
อำเภอจังหารกาฬสินธุ์พุ่นครับ
ร้อยเอ็ดนะครับ
มาแตลอยเอ็ด <laughs> นี่ครับเดี๋ยวผมพาเบิ่งเดี๋ยวค่อยนั่นเบิ่งกันครับ โอเคครับนี่ครับ สรุปแล้วได้ไปสองเนาะครับเนาะ มีสามกุก สามกุกกับริวตันครับสองกับมีเขาแขกไปนั่มสองโตครับ ขอบคุณ FC มาจากทางจังหารร้อยเอ็ดเนาะครับเนาะครับซื้อหยังก่อนครับ
ก็ครับ
ซื้อปอกกับซื้อหยังก่อนฮะ
พอครับ
ซื้อปอครับโอเคครับขอบคุณหลายๆครับผมเดินทางปลอดภัยครับ
ไปได้ยิบเจ้ายิบแดงเนี่ย เจ้าไปได้ได้ยิบแดง
ครับผม โอ้ลอยกว่าโลนี่เนาะครับแม่เนาะ มาลอยกว่าเลย
เคยมาผมจะได้เคยมาได้หรอก
<laughs>
ว่า
นี่เลยใจรัก
หมอนี่เรา เราเรียนกับพวกเราว่าโอ้ยจะได้ไปว่างสามหมอ
ใจรักกันจังซี่เลยครับไก่มาได้กับมาคือว่าคือว่าเลย
ไปมา
ออกไปนี่คือผมว่านั่นแหละออกไปนี่ก็เลี้ยวขวา เลี้ยวขวาตรงอย่างเดียวเลยครับ นำอำเภอหนองกรุงศรีนำอำเภอไอ้ ย่างตลาด คำม่วงไปเรื่อยๆครับ มันไปฮอดพุ่นแล้วมันสิมีป้ายเลี้ยวขวาไอ้ ขอนแก่นขอนแก่นเฮาบ่ต้องไปเฮาบ่ต้องไปเฮานำนี่เฮาอย่างเดียวเลย เพราะถ้าหลุดหนองกรุงศรีไปแล้วมันง่ายอยู่ดอกบัดที่นี่ หลุดป้ายหนองกรุงศรีไปแล้วมันก็สิเห็นย่างตลาดเลยบัดที่นี่อำเภอย่างตลาด
ไปครับ
แต่ว่า
ไปครับ
ไปรถนอนที่ปลูกนะว่า
ครับผม
ไม่ฟังเงาเด้อเพื่อเปิดเงา